อ่ะเธอสวัสดีครับก่อนวะ
สวัสดีครับผม
ผมชื่ออะไรครับ
วันนี้อยู่กับช่องพังศรีจันทร์นะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อผมครับ ทำไมอ่ะครับ
วันนี้จะมาเอาพังแม่เจี๊ยบกินน้ำครับเอาไปล่ามที่อื่นนะครับ
เอา
นี่คือกองทรายของที่ผูกช้างของพังศรีจันทร์แต่แกยังไม่ได้มา ก็เอาไว้ก่อนนะครับ พังแม่เจี๊ยบครับ เรามาดูพังแม่เจี๊ยบก่อนนะครับ
เอา
กำลังกินน้ำครับ
เลี้ยง
อิ่มแล้วครับ
สวย
ให้นอนลงวะ ให้กินวะป้อนข้าวโพดให้กินนะครับ
สวย
เป็นข้าวโพดต้มครับ น้ำเสร็จเอามากินครับ มาเฉลิมพลครับผีบ้าครับ
ถ่าย เอาแล้วครับ บ้าเลยครับ
โคตรบ้าเลยครับ มีเต็มหมาด้วย ว่าเบาๆ
ไม่ใช่พระครับเลยไม่เป็น
ตอนนี้ช้างกิน ก้านมะพร้าวครับ
ฮะ
โอ้โห คงไม่เคยกินนานแล้ว
ฮะ ลง นอน
ไม่ได้เป็นไร
ลง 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 เย็บ
ตอนนี้น้องเจี๊ยบแม่เจี๊ยบของเราได้นอนลงแล้วครับ
เย็บ
กำลังจะล้างน้ำแม่เจี๊ยบครับ โดยควานดิวครับควานเฉลิมพลไหนหันหน้ามาดิ หันหน้ามาหน่อย
ไม่มีอ่ะ
หันมา คนเขาอยากรู้จักอ่ะ มีคนอยากรู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักเลยครับ เดี๋ยวหนักใจ
พอดีหน้าตาเขาเหมือนเหลือเฟือครับเขา
พอดีลงเยอะ
เลยไม่กล้าหันมาครับ
เอา
ล้างดีๆหน่อยดิว
ไม่ได้ไปด่าใครหรอกนะครับ
ฝั่งโน้นดิ
เราเลย
เฮ้ย ลุกขึ้นเลยลุกขึ้น
อ๋อ
พอดีพังไม่จะมีลูกมาสองเชือกแล้วครับ
ปิดเงินไหม
ปิดน้ำกันนะครับ ตอนนี้แม่จะให้น้อง
เอา
แม่เจี๊ยบได้กิน
คลุกกับ ลำกับกล้วย
ลำครับกับกล้วยครับกับเกลือใส่เกลือด้วยปะ ใส่ข้าวด้วยครับ กำลังกินดีแล้วครับกินดี เผื่อกินเผื่อจะได้นวลครับกิน ให้ช้างกินเกลือกิน มะขามจะได้กินน้ำเยอะๆจะได้อ้วนเร็วๆครับ อ๋อ เอ้ยนะ ดิเอาให้เหรอ ต่อยเจ็บต่อย ฮะ สวัสดีครับวันนี้เราพาศรีจันทร์ออกไป มัดข้างนอกครับมัดที่ใหม่ครับ เดี๋ยวให้กินกล้วยกันครับ เดี๋ยวให้กินกล้วยกันนะ เอาสวัสดีสวยเลยศรีจันทร์เร็ว เสียงด้วยเสียง สองครั้งสองครั้งเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เสียง อีก มวย เดี๋ยวจะเข้าไปถอดโซ่ครับต้องให้กินก่อนครับ เพราะมัน เนื้อดีจ้ะ มา แล้ว มา ทานตัวจริงเยอะ ทานตัวแค่ด้วยไหม ฮะ เอา เอา ตัวหนึ่งกิโล เฮ้ย กำลังลอยแล้ว
เอาเลย
หาต่อ เฮ้ย รอ เยี่ยมเหรอ เป็นลูกกิ้ง เนี่ย รอจริงเลย คอยตัวฮะ เท่านี้เหรอ
นี่นะครับผม
เพราะว่า
ครับ
โอ้ย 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 เออเอา
นี่ครับ
เอา
ย้ายหลักครับ
โอ้ย เออโอ้ย จะมาที่นี่นะครับ เออ
ครับผม ครับ
ฮะ
การนะ การ
เล่นน้ำครับกินน้ำ คือจันทร์กำลังกิน
กำลังกินน้ำครับ ครับ
จันทร์ขี้ดื้อครับ
ร้อนนะครับผม ครับ นะครับ
เอา เดินนั่งก่อน นายตาเดาขนมไว้นี่
ครับ เล่นน้ำครับ
เออ มา อากาศร้อนก็กินน้ำชำระครับ เอา เอาลงเอาลง นอนลง เอาลง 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 ศรีจันทร์ เอาลง เอาลง เอาลงมา มา ศรีจันทร์ช่วยด้วยครับมึนนะครับเอาลง เอาลง ศรีจันทร์ช่วยด้วยครับมึนครับ ทางไปทำในไอจัน มา มา
นี่นะครับผม
มา เอา
อากาศร้อนๆครับ
นี่ พ่อมันกินน้ำอย่างนี้ครับกินน้ำไม่ทีครับ พ่นใส่ปากเขาอ๋อ
ครับผม
ไหนดิ
ครับ
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับ
ทางนั้นก็ขอจบการ รีวิวแค่นี้ครับ
ครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ